กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยกันด้วย อยู่กับผมเอง นักเล่นเกมมิ่ง อร่อยอยู่กับผมเอง คนบ้าเสพติดยาห้าวันห้าคืน โอเค เราวันนี้ก็จะกลับมาในการเล่น Blockman Go หลังจากสองวันนี้ผม ผมอะ ที่ไม่ได้อัดคลิปเพราะ ลืมไง ลืมอัดคลิปเฉยๆอย่างนี้แหละไม่ไม่มีอะไรมากหรอกครับทุกๆคน ถ้าใครถามว่าสองวันนี้ที่ผ่านมาผมได้เล่นอันนี้ไหม โอ้โหคนรัก Blockman Go จะมาเล่นกับป้าสิครับ ต้องบอกเลยว่าเล่นเป็นประจำ ทำไมแลกอย่างนี้เนี่ย แหลกจัด รูนที่ผมได้ก็ ประมาณนี้ โอ้ใช่ เปอร์เซ็นต์ในการดูดเลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังดูดเลือดแทบไม่ได้ โอเค ผมก็ได้ดูอะไรของผมไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องโดนผมเซตย่อ ผมจะเอาอันนี้ไว้ไหนดีเนี่ย ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่เกะกะ ไม่อะไรทั้งนั้น เยี่ยวนี้คือสิ่งที่แข็งแรงกว่าเด็กวัดมันพุ่งเลยมาก ทางทีมสีแดงสีน้ำเงินนี่ปะทะกันแล้วน่าจะได้ผลประกอบว่าทุกทีมแพ้ ทำไมถาม ถ้ามีคนถามว่าทำไมผมถึงป้องกันป้องกันเตียงก่อนแล้วทำไมผมไม่ไปแบบ พังเตียงคนอื่นเนี่ย อุ้ย จะเกิดเหตุการณ์เตียงแตกเกิดขึ้นนี่แหละ เอ้ามึงไม่รู้หาอะไรเลย ฝั่งทับตายไปว่า อยากเตียงพังไวๆใช่ไหม ไอ้ เตียงหนึ่งพังไวขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่านกูบอกแล้วแม่ง เราพูดไม่ถึงห้าวิ ทีมแม่งทีมไหนแม่งบุกวะ เออ ยัง ยังเฮี้ยเลยวะ คนนี้อันดับหนึ่งของความโง่ เอาไปเลย ล้านเต็มล้านศูนย์ อ้าว หนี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 ไอคนไอคนบ้า ปิดทางเข้าเสียครับ ทำไมใครเข้า เฮ้ยมันจะมาเจาะทางนี้ มันจะมาอุ๊ย Let's go ว่าสุเป็นว่าตอนนั้นสุไม่งานี่ฮะ อยู่ว่า ว่าสุเป็นว่าตอนนั้นสุไม่อานี่ฮะ เป้าหมายในวันนี้คือ ห้ามตาย ถ้าใครอยากให้ผมทำ challenge เกี่ยวกับเกมอะไร เกมมาครับก็ได้นะ แปะ Not that is no my no ถ้าคอมเมนต์ได้นะครับถ้า ใครอยากให้ผมมันทำ เอ่ม challenge เกี่ยวกับเกมอะไรผมจะทำ challenge เกี่ยวกับเกมก็มีแต่ Minecraft กับ Blockman Go นะครับแล้ว Roblox ด้วย คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบให้ผมถ้า ถ้าใครอยากให้ผมทำเกม ทำเกมอะไรก็บอกผมได้เลยครับแต่ห้ามเป็นเกมเสียตังค์ โอ้โห นี่มันโอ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 อาโออาอีอีมาก โคตรเก่ง เก่งมาก Not that this no my no โอ้ขอบคุณเพื่อน ไม่มีเพื่อนในเลือดลดเป็นล้าน อือหือ ทำที่กันบางก่อนสิครับ จะรออะไรล่ะ ที่กันบางนี่เป็นที่ดีๆที่สุด กำบังได้ดีเยี่ยม แปรดแปรดแปรด โอ้โหมันแปรดแปรดแปรดเกินไปไหม ไม่ใช่แล้วแบบนี้ นี่มันเอากระจกมา สมองนี่คิดได้ไงวะ ห้าล้านในคิว กระจกมันใช้ตั้งสี่บล็อกไม่ใช่ต้องใช้ กระจกราคาถึงแม้จะลดลงแต่ว่า มันก็ เนี่ยนี่ดีกว่า ราคาแพงแค่ทองเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ขอถามหน่อย อยาก อยากตายไหม อู้ นี่นี่ไม่รู้อะไร ตายอยู่นี่ซะ ติดอยู่ในนั้นตลอดกาลตลอดชาติซะ แปะแปะ อ้าวใจใจ impostor มากๆ อะไรวะ ว้า อู้แปะ Let's go ว่าซูเป็นมาโตโนซูเมยานี่ฮะอยู่อ่ะปูดปูดแปะแปะ ยุย ดูเลือดได้ด้วยเหรอ อาซูเป็นว่าโตโนซูเมยานี่ฮะ ยู แปะ แปะอ้อ แปะ อ้วแปะ Not this no I know. แปะ ค้างแปลกกว่าเดิมฮะ เราต้องสั่งทำ บล็อกกระจก เพื่อมากัน เขา ที่จะทำลาย เอิ่ม กระจกตลอดยี่สิบล้านชั่วโมง ตัวเอิ่มกระจกก็จะมีความสามารถ นี่ บึ้ม โป๊ก โป๊ก มีแตกได้ง่าย อะไรวะ โอ้ เจ บุ้ม บุ้ม กระจกมีความทนทานที่ ที่แบบ ดุดันไม่เกรงใจใคร บุ้ม บุ้ม My name is Chucky แปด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  I'm Chucky from the play. โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม แบะอืม โอเค งั้นก็ขอปิดคลิปแค่นี้พอ